สมัครวันนี้เริ่มงานพรุ่งนี้มีงานแม่บ้านให้เริ่มทันที สวัสดีค่ะ ปุ๊กจากแม่บ้านยินดีเซอร์วิสค่ะ วันนี้จะมาแจ้งงานรายสัปดาห์ทั้งหมด สิบเอ็ด งาน มีกันเข้ามาอีกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานแม่บ้าน พี่เลี้ยง หรือคนดูแลผู้สูงอายุ มีทั้งแบบประจำและไปกลับ งานแรกจะเป็นอะไรมาชมกันเลยค่ะ งานแรกเป็นงานแม่บ้านทั่วไปค่ะ เงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อยู่ที่พัฒนาการ ที่บ้านอยู่กัน สาม คนค่ะ ไม่มีสัตว์เลี้ยง ทำความสะอาดทั่วไปซักผ้ารีดผ้า มีที่พักให้อยู่ฟรีกินกับนายจ้าง มีวันหยุด สี่ วัน โอที ห้าร้อย บาทค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยง เงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ไปจนถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท สถานที่ทำงานจะเป็นกรุงเทพกรีฑาค่ะ ที่บ้านอยู่กันสองคนไม่มีสัตว์เลี้ยง ทำหน้าที่ดูแลน้องแรกเกิดหนึ่งคนค่ะ ดูแลทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ต้องต้องนอนกับน้องบางวัน มีที่พักให้อยู่ฟรีกินกับนายจ้าง มีวันหยุดสี่วัน โอที ห้าร้อย บาทค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อยู่ที่บางบัวทองค่ะ ที่บ้านอยู่กันหนึ่งคนมีหมาหนึ่งตัว ทำความสะอาดทั่วไปซักผ้ารีดผ้า มีที่พักอยู่ฟรีกินกับนายจ้าง มีวันหยุดสี่วัน โอที ห้าร้อย บาทค่ะ ต่อไปก็คืองานผู้ช่วยดูแลผู้สูงอายุค่ะ เงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สถานที่ทำงานจะเป็นบางนาตราดค่ะ ที่บ้านอยู่กันสามคนไม่มีสัตว์เลี้ยง ทำหน้าที่ช่วยดูแลผู้สูงอายุหนึ่งคนค่ะ เป็นผู้ชายอายุ เจ็ดสิบ ปี ติดเตียงเจาะคอแล้วก็ต้องฟีดอาหารด้วย มีที่พัก ให้ต้องนอนกับผู้สูงอายุเลยค่ะ มีวันหยุดสี่วัน โอที แปดร้อย บาท ต่อไปก็คืองานแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงไปกลับค่ะ เงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อยู่ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ ที่บ้านอยู่กันสามคนไม่มีสัตว์เลี้ยง เข้างาน สิบโมงถึง หนึ่งทุ่มค่ะ ทำหน้าที่ดูแลน้องหนึ่งคนค่ะ อายุหนึ่งเดือน ดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้องเลย ทำความสะอาดทั่วไปซักผ้ารีดผ้า มีวันหยุดสี่วัน โอที ห้าร้อย บาทค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านกึ่งคนดูแลผู้สูงอายุ เงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อยู่ที่รามคำแหง มีนายจ้างสามคนมีไม่มีสัตว์เลี้ยง ดูแลผู้สูงอายุผู้หญิงหนึ่งคนค่ะ อายุ เจ็ดสิบสอง ปีช่วยเหลือตัวเองได้นิดหน่อย ต้องใช้ไม้เท้าเดิน ดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุเลย แล้วก็ทำความสะอาดภายในบ้านซักผ้ารีดผ้า หาอาหารให้ท่านทานค่ะ มีที่พักให้ต้องนอนกับผู้สูงอายุเลย แล้วก็มีวันหยุดสี่วัน โอที ห้าร้อย บาทค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน อยู่ที่บางกะปิค่ะ ที่บ้านอยู่กันสี่คนไม่มีสัตว์เลี้ยง ทำหน้าที่ดูแลบ้าน ซักผ้ารีดผ้า มีที่พักให้อยู่ฟรีกินกับนายจ้าง มีวันหยุดสี่วัน โอที ห้าร้อย บาทค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านกึ่งแม่ครัว เงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน อยู่ที่ปากเกร็ด ที่บ้านอยู่กันสามคนมีแมวสาม มีแมวสองตัว ต้องทำอาหารได้ เพราะต้องทำอาหารให้ผู้ใหญ่และเด็กทาน หน้าที่ก็คือทำความสะอาดทั่วไปภายในบ้านซักผ้ารีดผ้า มีที่พักให้อยู่ฟรีกินกับนายจ้าง มีวันหยุดสี่วันโอทีห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านร้านอาหารไปกลับค่ะ เงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อยู่ที่สุขุมวิท ยี่สิบหก สถานที่ทำงานจะเป็นร้านอาหาร เข้างาน เก้าโมง ไปจนถึง หกโมงเย็นค่ะ ทำความสะอาดทั่วไปภายในร้านเช็ดโต๊ะกวาด ล้างห้องน้ำ มีวันหยุดสี่วันโอทีห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านออฟฟิศไปกลับค่ะ เงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อยู่ที่อ่อนนุชประเวศ สถานที่ทำงานจะเป็นออฟฟิศค่ะ เข้างาน แปดโมงไปจนถึง ห้าโมงเย็น ทำความสะอาดทั่วไปภายในออฟฟิศทุกอย่างเลยค่ะ มีวันหยุดสี่วันโอทีห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นงานแม่บ้านทั่วไป เงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน อยู่ที่ราชพฤกษ์ค่ะ ที่บ้านอยู่กันสี่คน มีหมาชิวาว่าสองตัว มีแม่บ้านอยู่แล้วสองคนค่ะ ทำความสะอาดทั่วไปภายในบ้านซักผ้ารีดผ้า มีที่พักให้นอนกับแม่บ้านอีกสองคน แล้วก็มีวันหยุดสี่วันโอทีห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ และหากใครกำลังมองหางานอยู่นะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามหรือ walk in เข้ามาสมัครงานที่บริษัทได้เลยค่ะ บริษัทของเราจะอยู่ที่จรัญ แปดสิบสองทับหนึ่ง ติดกับ เอ็ม อาร์ ที สถานีบางพลัดหรือบางอ้อค่ะ เปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งไปจนถึง หกโมงครึ่งค่ะ และหากใครกำลังมองหางานอยู่นะคะ เข้ามาสมัครงานกันเยอะๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บริการเราให้ความรับผิดชอบ รู้ว่าเข้ามาครอบครัวรวมแม่บ้านดีดีสติ